ดูบรรยากาศครับทุกคนโห บรรยากาศสวยมากเลยนะครับลองดู นะฮะ อ่าบรรยากาศเดี๋ยวหลบพี่เขาก่อน นี่อันนี้จะเป็นรังนกนะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับก็จะมี วิวทิวทัศน์ สวยมากนะครับเป็นไงครับอันนี้คือที่นี่คือที่พัทยา นะครับ นี่โอเคเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันนะ นี้ร้อนอยู่นะ นะครับชีวิตนักเทรดเนี่ยคือ ถ้าเราทำมันจริงๆจังๆเนี่ยเราจะเราจะเห็นผลลัพธ์แล้วก็เราจะเห็นว่าแบบเราสามารถนะครับไปไหนก็ได้ตามที่เราอยากไปในวันที่เราแบบวันไหนก็ได้เลยอะคือวันนี้ผมได้พาแบบครอบครัวแล้วก็พาแฟนพาเด็กๆพาหลานๆนะครับมาเที่ยวนะมาชมบรรยากาศนะพัทยาแล้วก็มากินข้าวกันนะกินข้าวกลางวันซึ่งนะครับ อ่ามันตอบโจทย์สำหรับผมโดยที่ว่าหนึ่งก็คือ ผมไม่ต้องดูราคานะครับคือมันเป็นเกินฝันแหละอาชีพนี้นะครับก็จริงๆสามารถทำได้ทุกคนแต่ทุกคนจะต้องคนคนที่ทำนั้นต้องจริงจังมากๆต้องจริงจังต้องมุ่งมั่นนะครับแล้วจะเห็นผลลัพธ์อย่างแน่นอนนะ แล้วก็ดูบรรยากาศสิครับคือผมไม่ต้องรอเจ้านายบ่นเจ้านายว่านะครับผมสามารถเที่ยวได้นะครับแล้วก็สามารถสั่งอาหารได้เอาที่อิ่มเลยนะครับนะก็คุ้มค่านะครับสำหรับชีวิตนักเทรดนะครับยังไงก็ฝากติดตาม Bankr trader สองพันยี่สิบสาม ด้วยครับอ่ะชมบรรยากาศ นี่มีเรือด้วยสุดยอดไหมเอออันนี้เป็น Mermaid รังนกนี่เป็นร้าน Mermaid รังนกนะครับที่สวยมากๆเลยครับ นะ นะ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปโต๊ะกันนะครับนะอันนี้คือเดินผ่านกันเลยนะครับแวะถ่ายคลิปบรรยากาศสักหน่อยนะ ชีวิตนักเทรดตามสไตล์ของเรา
อาหารอร่อยอิ่มแบบจุกๆไปเลย พบกันใหม่ Bankr trader สองพันยี่สิบสาม ครับ